สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมรถขุดนะครับผม ที่ร้านนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่ด้วยนะครับผมเป็น KOBELCO เอส เค สามสิบ ยู อาร์ นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราพารีวิวชมกันนะครับ มีให้เลือกหลากหลายคันเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้มา สี่ห้า คันนะครับ อยากได้รุ่นไหนยี่ห้ออะไรทัก ข้อความเพจมาได้นะครับ หรือติดต่อที่เซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับ จะมีรายละเอียดราคาของรถแต่ละคันนะครับ ติดต่อถามเซลล์ฝ่ายขายได้เลย คันนี้ Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สามสิบ นะครับ ช่วงล่างแท็กเหล็กมาพร้อมใบมีดด้านหน้านะครับ เครื่องยนต์ สาม สูบ control สั้น ปั๊มนิ้วนะครับผม สีเหลืองสวยเลยทีเดียว body เป็นทรงเหลี่ยมท้ายมนหน่อยนะครับ ราคาคันนี้เสนอขายอยู่ที่ สองแสน สี่หมื่นเก้าพัน นะครับผม สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สามสิบ ไซซิ่ง สามตันนะครับ คันนี้ถัดมานะครับ KOBELCO เอส เค สามสิบ ยู อาร์ นั่นเองนะครับ คันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ สีเขียวสวยเลยทีเดียวนะครับผม มีโลโก้คำว่า KOBELCO นะครับ ติดตรงตัว boom arm นะครับ คันนี้เป็น Offset Boom นะครับ เป็น Offset Boom มีลาย piping มาให้ด้วยนะครับ หรือที่เรียกว่าลายหัวกระแทกนั่นเองนะครับผม control สั้นนะครับผม อันนี้รุ่นใหม่นะครับ ตูดกลม ใช้งานคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในที่แคบงานก่อสร้างตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับผม เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะครับ ช่วงล่างแท็กยางนะครับ ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ control สั้นนะครับ หน้าจอนะครับ เอส เค สามสิบ นั่นเองนะครับผม คันนี้ร้านสองรถสวยเสนอขายราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ KOBELCO เอส เค สามสิบ ยู อาร์ นั่นเองนะครับผม ถัดมามาดูคันนี้เลยนะครับ คันนี้โคมัสุ พี ซี ยี่สิบ รุ่น ห้า นะครับ คันนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ส่วนลด สองหมื่น บาท จากราคาปกติ สองแสนสองหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสน บาทนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สองแสน บาท พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ช่วงล่างแท็กเหล็ก ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ยอดนิยมพอสมควรเลยนะครับผม สำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ท่านใดที่ไม่อยากพลาดรีบโทรเข้ามาจับจองเลยนะครับ ถัดมาดูคันนี้นะครับ ไอ เอช ไอ สามสิบ เจ เอ็กซ์ นะครับผม ตัวนี้ขนาด sizing สาม ตันนั่นเองนะครับผม control น้ำมันปั๊มนิ้วนะครับผม ตัวนี้เป็นทรงกลมนะครับ ใช้งานคล่องตัวเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับผม อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ทางร้านนะครับ ไอ เอช ไอ เราเสนอขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดสนใจติดต่อเซลล์ฝ่ายขายได้เลยนะครับผม มองหารถขุดอยู่มาได้เลยนะครับ ที่ร้านสองรถสวยเรามีรถขุดให้เลือกอยู่นะครับผม ร้านสองรถสวยเราสามารถจัดส่งสินค้าให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะครับ สามารถจัดส่งสินค้าให้ทั่วประเทศเลย ถัดมามาดูคันนี้นะครับ โคมัสุ พี ซี สามสิบ รุ่น หก นะครับ คันนี้ราคาถูกมากเลยนะครับ เพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับผม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ท่านใดที่มองหารถขุดราคาไม่แพง ตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้เลยนะครับ สำหรับรถขุดคันนี้ รุ่นยอดนิยมเลยนะครับผม สามสิบ รุ่น หก ใบมีดด้านหน้ามาพร้อมครับผม ช่วงล่างแท็กเหล็ก ราคาแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมท่านใดที่มองหาอยู่รีบจับจองเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ โคมัสุ พี ซี สามสิบ รุ่น หก นะครับผม พิกัดร้านสองรถสวยอยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ พานทองชลบุรีนะครับผม คันนี้ย้ำกันอีกที หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สามสิบขีดหก โคมัสุ พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับ ท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาจับจองได้เลย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ครับ ถัดมามาดูคันนี้นะครับ โฟล์คลิฟต์ยี่ห้อนิสสันนั่นเองนะครับ ตัวนี้ยกได้ สองจุดห้า ตันนะครับผม เสาสูง สาม เมตรนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบนั่นเองนะครับ ท่านใดที่มองหาโฟล์คลิฟต์ใช้งานอยู่ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้เสนอขายเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ โฟล์คลิฟต์นะครับหน้าจอนะครับคันนี้นะครับ โคมัสุ พี ซี สามสิบ รุ่น หก แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม Mitsubishi เอ็ม เอ็ม สามสิบ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท KOBELCO เอส เค สามสิบ ยู อาร์ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม โคมัสุ พี ซี ยี่สิบ รุ่น ห้า นั่นเองนะครับ คันนี้มีโปรโมชั่นส่วนลด สองหมื่น จากราคาปกติ สองแสนสองหมื่น บาท เหลือเพียง สองแสน บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศ ไอ เอช ไอ สามสิบ เจ เอ็กซ์ ราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับผม ท่านใดที่สนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมพาชมรถเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ